สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะเพื่อน
จะเอา เรื่องปลาทูมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อันนี้แวะซื้อปลาทูแถวอัมพวานะคะ แถวนั้นก็จะขายปลาเยอะมากค่ะ ถ้าใครขี่รถส่วนตัวมาแถว ขึ้นมาจากใต้นะคะ ภาคใต้แล้วก็แวะซื้อปลา แล้วแบบเสียงรถแบบวิ่งเสียงดังมากเลย แล้วเป็นคนไม่ค่อยได้ยินค่ะ ได้ยินแค่ข้างเดียว แม่ค้าบอกว่า100ค่ะ100โอ้ยเราเห็นใช่ไหมคะ มันตัว แบบใกล้เคียงกับภาคใต้ แถวภาคใต้มันจะตัวใหญ่กว่านิดนึงแล้วตัวละ60 บาทใช่ไหมคะ อันนี้โอ้ยถูกมากเลย ถูก ซื้อเลยค่ะ พอจ่ายตังค์เลยค่ะ <laughs> แม่ค้า ยังอีก100ค่ะอะ ตัวละ100ค่ะ แม่ค้าแบบ อันนี้ไม่ได้เป็นความผิดของแม่ค้านะคะ นี่ที่มาคุยกัน เป็นความผิดของเราเองค่ะ เราไม่ถามว่าเข่งละเท่าไหร่คะ อันนี้เป็นความผิดของเรานะคะ มาดูเมนูที่จะนำเสนอนะคะ ทอดแค่ตัวเดียวพอค่ะ ตัวละ100ไม่เคยซื้อปลาตัวอะไรแพงขนาดนี้เลยนะคะ เข่งละ200
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ที่บ้านตัวละ60 บาทนะคะวันนั้นแม่ซื้อมา ไม่ใช่ลูกมันนะคะ พ่อหรือว่าแม่อะไร น่าจะเป็นพ่อปลาแม่ปลาค่ะ
เมนูจำเป็นค่ะวันนี้เมี่ยงปลาทูนะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากบ้านค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้ม <laughs> ใช้พริกแห้งค่ะ ยังไม่ได้ซื้อพริกสดเลยค่ะ <laughs> มาค่ะเพื่อนๆ กินเมี่ยงปลาทูนะคะ ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ100ค่ะ100ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ กินเมี่ยงปลาทูกันนะคะ อันนี้ ขนมจีนเส้นสดนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ มีอะไรแนะนำติชมก็เข้ามาคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะคะเพื่อนๆ จะตามไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป